ฮัลโหลทุกคน คลิปนี้หมอจะมาบอกวิธีการชงนมวัวนะจ๊ะ อืม ชงนมให้ลูกวัว ก็จะมีช้อน ช้อนแกงที่เรากินนี่แหละ แล้วก็น้ำอุ่นนะทุกคน เนื้อนมก็จะเป็นแบบนี้ นมหมอนี่นำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะทุกคน กินแล้วไม่ท้องอืด อ่า ไม่ท้องอืด ไม่ท้องเสีย แล้วก็หอมมาก หอมมากทุกคน คนกินได้เลย อืม ก็หนึ่งกระปุก กระปุกหมอจะเป็นแบบนี้นะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง พอเปิดออกมานะทุกคน ก็จะมีนี่วิตามินอีกซองหนึ่งอยู่ข้างใน อ่า แล้วก็กระปุกจะเป็นแบบนี้ อ่า ก็นมแพ็คหมอจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี อ่า กันชื้นอยู่ในนี้ ก็อันนี้คือเป็นวิตามินแร่ธาตุที่แบบเข้มข้นมากเลยนะทุกคน วิธีการชงก็คือ วัวแรกเกิด อ่า มื้อแรกนะทุกคน ช้อนเนี่ยหาได้ตามบ้าน ให้ครึ่งช้อนก่อน เปิดออกมา เปิดนมออกมาจากกระปุกเนี่ย อ่า อ่า แล้วก็ปิดให้สนิทนะ นมหมอถ้าโดนอากาศแล้วมันจะเกิดความชื้น อืม มันจะเหนียวเหนียวหน่อย อืม ก็ อ่า ใช้หนึ่งช้อนสำหรับวัวที่ตัวใหญ่ อ่า สองสามเดือนขึ้นไปในครั้งแรก แต่ถ้าต่ำกว่าเดือน เอาเป็นว่าจำง่ายๆคือทุกเคสนะ ทุกคน ทุกเคส อ่า ลูกวัวก็คือใช้หนึ่งครึ่งช้อน ครึ่งช้อนก่อน เพื่อที่กระตุ้นให้วัวมันรับว่าจะมีนมหรือมีอาหาร อ่า ตัวนี้เข้าไปสู่ร่างกายแล้วนะ ทำกระตุ้นให้ร่างกายของสัตว์รับรู้ แล้วก็อันเนี้ยนมอ่ะครึ่งช้อน ช้อนโต๊ะเนี่ย ช้อนแกงเรานี่แหละทุกคน ช้อนกินข้าวนี่แหละ อ่า ครึ่งช้อน อ่า ละลายกับน้ำอุ่น ชงเหมือนนมเด็กเลยทุกคน แล้วก็ใส่วิตามินไป อืม ใส่วิตามินไป นี่ หางช้อนทุกคน สองหางช้อน นี่ หางช้อน อืม นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน พอ หางช้อน เนี่ยตักขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน หางช้อนแต่เป็นวิตามินนะ หมอเทสให้ดู เป็นวิตามินประมาณเนี้ย อืม หนึ่งหางช้อนก่อน นมครึ่งช้อน วิตามินหนึ่งหางช้อน แล้วมื้อถัดไปนะทุกคน มื้อถัดไปให้ใช้นมอ่ะหนึ่งช้อน บวกวิตามินสองหางช้อน แล้วก็ส่วนยา เอส สอง ละลายนมเสร็จแล้ว อ่า ใส่วิตามินเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ยา เอส สอง เข้าไปได้เลย อ่า แต่ละบ้านก็ตามที่หมอแนะนำนะ อืม เช่น บางบ้านอาจจะทีละครึ่งซอง บางบ้านอาจจะทีละหนึ่งซอง บางบ้านอาจจะกินมื้อเดียวเช้า หรือบางบ้านอาจจะกินเช้าเย็น หรือบางบ้านอาจจะกินเช้าเที่ยงเย็น อ่า แต่ละบ้านแต่ละเคสที่หมอแนะนำจะไม่เหมือนกันนะทุกคน อ่า หลายคนจะสงสัยว่า ทุกคนนมหอมมากเลย เนื้อจะเป็นแบบนี้ นี่หอมมาก อ่า ทุกคนถ้าวัวมันกินได้นะ ถ้าวัวมันกินได้ นมหมอเนี่ยสามารถที่จะผสมในอาหารได้นะ ผสมในปลายลำหรือว่าอาหารอาหารเม็ดได้ นมหมอนี่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยทุกคน ถ้าตาม อ่า analysis มาแล้วอะก็คือส่วนประกอบที่สัตว์จะได้นะ analysis เนี่ยคือส่วนประกอบที่สัตว์จะได้ มันมีโปรตีนสูงมาก อ่า มีโปรตีนสูงมาก มีไขมันสูงมาก แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุ และสำคัญมันมี มันมีแลคโตส ซึ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโตและพลังงานของลูกวัวสูงมาก นอกจากนั้นมันก็ยังมีในกลุ่ม ของพลังงาน อ่า ในกลุ่มของคีเลตวิตามินแร่ธาตุแบบเข้มข้นมาก อืม ก็ไม่มีขายตามท้องตลาดนะทุกคน นมหมอไม่มีขายตามท้องตลาด เพราะว่าเป็นนมที่ใช้เฉพาะในฟาร์มเท่านั้น อืม เป็นนมที่ใช้เฉพาะในฟาร์มเท่านั้น แล้วก็ อ่า โรงงานหรือว่าบริษัทก็จะส่งตรง อืม เข้ากับ อ่า ฟาร์ม อืม แล้วก็หรือไม่ก็ส่งเข้าโรงงานผลิตนม อืม เป็นนมที่ มีคุณภาพ อ่า นมก็จะมีหลายเกรดนะทุกคน นมในท้องตลาดก็จะมีหลายเกรด แต่หมอคัดสรรแล้ว อืม หมอคัดสรรแล้ว แล้วก็หมอทดลองแล้ว อืม แล้วก็พี่หมอแนะนำมาว่าตัวเนี้ย work สุด หมอก็เอามา test ทดสอบ อ่า มันผ่าน แล้วก็เราก็ใช้มันมานานแล้ว พอสมควรแล้ว อืม ก็ ตัวเนี้ยถือว่าโอเค ตอบโจทย์ success อืม success สุดละ เหมาะสำหรับลูกวัวแรกเกิดถึงสามเดือน อืม แล้วก็ถ้าใครต้องการเอาไปเสริมนะทุกคน ถ้าใครต้องการเอาไปเสริม นมของหมอเนี่ยสามารถเอาไปละลายน้ำ อืม น้ำอุ่นนะทุกคน ในอัตราส่วนนมหนึ่งส่วนต่อน้ำแปดส่วนได้เลย นะจ๊ะ อืม สำหรับบ้านที่สั่งนมหมอไป แล้วปกติเนี่ยนมหมอเนี่ยหมอจะใส่ในชุดของสูตรโครงสร้างนะ สูตรขยายโครงสร้างลูกวัว แต่สำหรับบ้านไหนที่มีปัญหาหลังคลอดแล้วแม่มีปัญหาเรื่องนม ก็สามารถเอานม นมไปเสริมได้ หรือจะบุกสูตรโครงสร้างก็ได้ นี่คือแพ็กเกจของเขาค่ะ นมนี่ นี่แหละค่ะ ถามว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วถูกมากเลยทุกคน หมอขายอยู่กระปุกหนึ่งเนี่ย อืม ไปพร้อมกระปุกแบบนี้แหละ อืม อ่า กระปุกหนึ่งเนี่ย ถ้ามารับที่บ้านหมอนะ ขายหนึ่งร้อย ชงได้ประมาณยี่สิบถึงยี่ ยี่สิบถึงยี่สิบสองครั้ง ตกรึบ อืม อ่า ยี่สิบถึงยี่สิบสองครั้ง แล้วก็ เอ่อ ตัว ที่ถามว่าแล้วจัดส่งอ่ะอ่าจัดส่งก็อ่า บวกบวกถ้าเป็นกระปุกแรกเนี่ยนะคะค่าส่งอ่ะอืมแปดสิบบาท อืมแปดสิบบาทเฉพาะนม อืม แก้ไขทุกคนแก้ไข อ่าล่าสุดหมอหมอคิดราคาส่งเท่ากับส่ง เอ สอง ทุกคน อ่ะก็คือกระปุกแรกเนี่ยแหละค่ะคิด หนึ่งร้อยบวกหกสิบบาทกระปุกที่สองบวกยี่สิบบาทสำหรับนมอืม สำหรับนมนะทุกคน อืมเดี๋ยววันหน้าหมอจะมาบอกว่า กินคู่กับสูตรโครงสร้างจะได้อะไร สุดยอดเลยทุกคน จัดไป